ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี ทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองแถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันนี้เคยสัปวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกในส่วนตัวของการจัด skill สาย พี วี พี นั่นเองนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าการเล่นด่านตีบอสหรือว่าลงหอคอยเนี่ยพวก พี วี อี เนี่ยหรือว่าสู้กับ monster ต่างๆเนี่ยมันจะจัดไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะว่าเราต้องเน้น buff เน้นคีเน้น cri damage แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้เรายืนได้นานที่สุดใช่ไหมแต่ว่าการ พี วี พี เนี่ยบางทีนะครับเราจบตั้งแต่ turn แรกหรือว่า turn สองแล้วด้วยซ้ำโดยที่ไม่จำเป็นต้องแปลงกายแท้วิญญาณยุทธเลยก็ได้เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมจัด skill เน้นยื้อใช่ไหมให้มันแปลงกายแท้แล้วค่อยให้ถังซานใช้ skill หมู่ทั้งทีมแต่ว่ามันแบบภาษีมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมมาลองเล่นและแล้วก็ลองจัด skill ใหม่ดีๆอีกทีนึงเนี่ยโอ้ ตอนแรกเราใช้ turn สอง turn สามในการจบเกมใช่ไหมครับ แต่คราวเนี้ย turn เดียวเนี่ยอีกฝ่ายก็แทบจะแพ้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปให้ดูก่อนว่าตัวละครที่ผมจัดตอนแรกเนี่ย skill ประมาณไหน อันนี้คือการจัดทัพใช่ไหมที่เราเล่นปกติ การจัด skill ของเราเนี่ย มารอสูรสร้างโล่เพื่อทำให้ทีมเราเนี่ยรับ damage น้อยลงใช่ไหมแล้วก็ทำให้เราเพิ่ม damage เยอะขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอาถังซานดีดพินแล้วเพิ่ม cri rate สี่สิบ แม่ถังซานเพิ่ม cri damage หกสิบ ใช่ไหมแล้วก็เสียวอู่โจมตีปูกระบี่แล้วก็พอ turn สองแปลงกายแท้วิญญาณยุทธถังซานก็จะใช้ skill หมู่โจมตีศัตรูทั้งทีมพร้อมกับใช้ ตัวของ skill วิญญาณยุทธใช่ไหมปกติเราจะเล่นเป็นแบบนี้ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยพลัง ไอ ดี คุณเดียโบเนี่ยประมาณ สิบสองล้านสามแสนและเมื่อวานประมาณ เก้า ล้านเองนะครับนะเดี๋ยวพลังเยอะขึ้นมาประมาณ สาม ล้านเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะว่าตอนลงเนี่ย skill เหมือนเดิมเนี่ยมันจะประมาณไหนจัดทีมก็คล้ายๆกันคล้ายๆเดิมครับ ปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วก็แม่ถังอาอาถังซาน buff คีใช่ไหมครับอู้อีกฝ่ายตีติดคีว่ะอ่ะอีกฝ่ายอาถังซานก็ buff คีเหมือนกัน อันนี้แม่ถังซาน buff ครับ ถังซาน skill ไอ้สังคารตีธรรมดาใช่ไหม ตีติดคีปับเข้าไปตับตับ ตับตับอ่าปกติอันเนี้ยคือ turn แรกของเราเนาะอู้ปูบีนี่แรงจัดเลยนะ ปับปับ ปับ ปับโอ้โหอย่างที่บอก passive ของปู่กระบี่คือเอ่อถ้าเป็นห้าดาวแดงเนี่ยค่าตายมันตีต่อไง โอ้ติดคีทีนี่คือหน้าสั่นเลยนะ อ่ะอันเนี้ยถ้าเราจัดแบบปกติมันจะเป็นแบบนี้ อ่า ตายหมดเลย อันเนี้ยถือว่าเร็วเหมือนกัน เออแต่ว่าคราวนี้ถ้า เราแบบสูสีกับอีกฝ่ายอันเนี้ยสังเกตว่าเฮ้ย มันค่อนข้างขาดลอยกันพอสมควรทั้งทั้งที่จัด skill เหมือนเดิมใช่ไหมเพราะว่าตัวละครเรามันตีอีกฝ่ายแป๊บๆตายเว้ยแต่ว่าถ้าทีมที่สูสีกันเนี่ย จัดแบบเนี้ยค่อนข้างยากนิดนึงมันต้องจัดประมาณนี้ครับคือมารอสูรเนี่ย เราจะได้ passive ห้าดาวแดงใช่ไหมเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสร้างโล่แล้วก็อาวุธวิญญาณของเขาเนี่ยสามดาวใช่ไหมจะทำให้ทีมเราลด damage ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว turn สองเราใช้เสียวอู่เลยครับ turn สามเราใช้ถังซาน เดี๋ยวมาดูนะหลักๆเลยเนี่ยเราจะทำเป็นแบบนี้ เสียวอู่ถังซานแม่ถังซาน เอ้ยอาถังซานแม่ถังซานแล้วก็ปู่บีแล้วการจัดทีมเนี่ย มันจัดได้ หลายแบบเพราะว่าถ้าเรามาดูทีมอีกฝ่ายนะครับ ทีมอีกฝ่ายเนี่ยเขาจะจัดแบบว่าตัวของถังซานอยู่ด้านล่างเสียวอู่อยู่ด้านกลางใช่ไหมมารอสูรอยู่บนอย่าหาเอาตัวละครตัวอื่นๆไปทะลึ่งตีกับมารอสูรนะครับเราต้องปิดจบเกมให้เร็วที่สุดเพราะว่าถ้าเราเล่นแบบทีมนี้นะ เดี๋ยวอู่จะเปิด อีกฝ่ายตายภายใน turn แรกเลย อ่าเพราะว่าเราจะ skill แน่นอนอีกฝ่าย buff ใช่ไหมแต่ผมตี
สายดนตรีสง่างาม
เนี่ยไม่ติดคีนะแต่ว่า skill ติดคีตายไปเลยแล้วก็ตีธรรมดาติดคีตีธรรมดาติดคีเห็นปะ ถ้ามันติดคีอีกรอบคือจบแหละเนี่ยตีตายแล้วนะตอนนี้
skill วิญญาณ
อ่าสังเกตว่าทำไมถังซานถึงใช้
สายดนตรีสง่างาม
skill ใช่ไหมเพราะว่าถ้าถังซานตีติด cri นะครับมันจะลดวิญญาณยุทธแม่ถังซานไม่สามารถใช้ skill วิญญาณยุทธได้นะ ตีโอ้โอเคมันไม่ดูดมันไม่ดูดโอเคอันนี้แสดงว่าถังซานตีแบบไม่ติด
วิญญาณยุทธแหวนสมหวัง
ปรับเข้ามา ตึบ อ่ะอีฝ่ายใช้ skill ปั้งแต่เราไม่เข้าครับเราสร้าง barrier ก่อนแล้วเรา heal ก่อนตี ปัวปาปัวปาปุ๊บ ตี ตี แล้วก็ปูบี skill ครับ โอ้ย หายเกือบยกทีมครับ ตีธรรมดา ตายแล้วซัดต่อเนี่ยเจอ บอกเลยว่าเละครับนี่ตีธรรมดาแต่ turn สองก็ตายแล้ว อ่ะประมาณนี้อันนี้อาจจะดูแบบเฮ้ย
พร่ำศิรา บรรเลงท่วงทำนองร้อยเรียงบท
มันจบยากใช่ไหมแต่คราวนี้ ถ้าเรามองกลับกันคือ เรามาเล่นแบบ ถังซานอยู่ตรงกลางครับ เพราะว่าถังซานอยู่ด้วยกันเนี่ย skill มันตายยากถูกปะ skill มันโอ้โหแบบตัวละครอีกฝ่ายก็ตึงใช่ไหมแล้วมันมีอมตะถูกปะแล้วเราต้องเอา skill ของเราเนี่ยแรงๆไปใส่กับตัวอมตะทำไมในเมื่อเราไปตีเสี่ยวอู่ตัวบางๆได้ก็เปลี่ยนตำแหน่งใหม่ครับ ถ้าเรา skill แล้วติดคี ตัวของ passive อาถังซานห้าดาวคือจะสร้าง damage เพิ่มเติมอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูที่เลือดต่ำที่สุด แบบ damage ของถังซานนะถ้าตัวไหนก็ตามตีติดคีเนี่ยจะสร้าง damage อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก damage ครั้งนั้นใส่ตัวที่เลือดต่ำสุดเพราะฉะนั้นถ้าถังซานเราเปิดก่อนเดี๋ยวมาดูครับ ตีกับตัวเองไม่ใช่ ลองโอเค อันนี้ถังซานเปิดก่อนเลย มานะศูนย์ฟับเข้ามาฝ่ายก็สร้าง barrier เหมือนกันฟับ อ่ะมีโล่ barrier หมด ถังซานตีธรรมดา skill ปักตาย ตายเลยสองตัว หายไปเลย
วิญญาณ สายดนตรีสง่างาม
อ่ะแล้วก็เสียวอู่เตะตุ๊บตับตุ๊บตับติดคีตีต่อ โดน damage ตายห่าไปเลยครับ อ่าสังเกตว่าทำไมอยู่ๆถังซานโดนติดคีแล้วมันหลับไปเลย
สายดนตรีสง่างาม
passive ของอาถังซานที่ถ้าสมมุติเราตีติดคีอ่ะอย่างที่บอกมันจะสร้าง damage เพิ่มเติม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับตัวละครที่เลือดต่ำสุดซึ่งถังซานเลือดต่ำสุดใช่ไหมโดนตีติดคีปังแล้วโดน damage ทีหนึ่งตายไปเลย เพราะฉะนั้น turn แรกก็เหลือสองตัวแล้วอะ ดูดิ เนี่ยเจอ skill วิญญาณยุทธเข้าไปก็ตายห่าเลยครับ เป็นไง การจัดใหม่ของเรา เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยถ้าเรารู้ว่าอีกฝ่ายเฮ้ยจัดตัวแบบประมาณไหนอย่างเงี้ย เราก็ลองแบบดูๆได้ แต่อย่างที่บอกคือใน พี วี พี เนี่ย มันจะมีการต่อสู้แบบเรียลไทม์ที่มันเป็นแข่งขันข้ามเซิร์ฟอีกทีจัดสามทีม แล้วเราก็ต้องมานั่งจัดตำแหน่งแต่ละตัวอีกทีหนึ่งอันนั้นจะยาก แต่ว่าถ้าเป็นทีมเดี่ยวๆจะง่ายแบบเนี้ย เห็นไหมความต่างของการจัดตัวละคร แล้วก็การจัดเซต skill ใหม่สำหรับ พี วี พี เนี่ย มันจะไม่เหมือนการเอาไปลงตีบอส ลงตีด่าน เพราะว่าถ้าลงตีด่านเนี่ย ปกติเราก็ใส่เป็น buff ก่อนอยู่แล้วใช่ไหมมานาศูนย์ buff แม่อาถังซาน buff คีแม่ถังซาน buff คี damage อย่างเงี้ย แล้วก็นอกนั้นก็เป็นตัว damage ซัดเลยอะไรอย่างเงี้ย เราจะจัดแบบนี้ แต่ พี วี พี เนี่ยไม่ เราไม่ทำกันแบบนั้น เรา buff มานาศูนย์ปุ๊บ ลด damage ที่ได้รับ เพิ่ม damage อีก แล้วก็ตัว damage ยัดหน้ามันเลย เพราะว่าถ้าเราเปิดก่อนได้ปูดแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกตายไปสองตัวเลยในแถวเดียวอะใช่ไหมไม่จำเป็นต้องรอให้ถังซานใช้ skill หมู่อะเอาแค่เก็บอีกฝ่ายใน turn แรกไปสองตัวน่ะ นอกนั้นเดี๋ยวเสียวอู่รับจบเองนะครับ เพราะว่าเสียวอู่เนี่ยตีได้สูงสุด สี่ ครั้ง ตีธรรมดา สาม ulti อีก หนึ่ง บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันเนาะ เอาไปทำตามได้นะครับใน พี วี พี ก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และก็กดแชร์เจอกันครับ สวัสดีครับ